君の虜になってしまえばきっとこの。
สวัสดีครับทุกคนผม Nutsamma นะครับ ตอนนี้เรามาถ่ายคอนเทนต์ครับ คือเดี๋ยวเล่าเรื่องย่อนิดหนึ่งนะครับผม คือมีแบบเด็กคนหนึ่งอะครับเขาท้าผมบอกว่าหนึ่งหนึ่ง Valorant กันใครแพ้แต่งหญิงทุกคน แล้วทุกคนดูผมแต่งตัวเป็นอะไร ผู้ชายไง ปะเดี๋ยวเราไปย้อนดูความนะครับ ตอนนี้คือน้องเขายังไม่มาเลย เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งน้องก็น่าจะมาอยู่
โอ้ชีสพี่นัทไม่ ยิงไม่โดนเลย
เฮ้ย
หลวง
เดี๋ยวก็โดนอยู่บ่อนมันวิ่งไวอ่ะทำไงอ่ะ
ได้เหรอ
เออดูดิเอ้า
รับไม่ได้รับไม่ได้ ดี
นี่ไง เห็นปะก็ยิงโดนอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่รับไม่ได้เดี๋ยวผมโชว์เองอุ้ย
โอ้ย จะโชว์เหรอพูดอย่างนี้เข้าเกมมาเลยดีกว่า น้องชาย เข้าเกมมาเลย
อ๋อแต่มันเลย ไม่กลัวเลยทั้งนั้นเลย
ไม่เวิร์งไม่วอร์มแล้ว เข้าเกมมาเลยครับ น้องชาย หนึ่งหนึ่ง Ascent ห้ามใช้ skill มาเชลก่อใหญ่
มา
เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยครับ คือแบบหยาบกันเกินไปแล้ว อย่างนี้ต้องมีเดิมพันแล้วเปล่าน้องชาย
โอ้มันแพ้เอาอะไรอ่ะ
น้องชายอยากได้อะไรอ่ะ พี่ได้หมดแหละ
อืมขนาดเลย
ก็ไม่แพ้อยู่แล้วอะครับอืม
ก็แต่งหญิงไปเลยสิครับอืม
เอา เอา พูดเองนะ แพ้แต่งหญิงนะ
ไม่หวั่นอยู่แล้วอืม
เออได
ผมจะล้มพี่ให้ได้ไง
้
ให้
ทุกคนฮะ เดี๋ยวเราจะหนึ่งหนึ่งมาแชลกับน้องฟุกนะครับผม โดยการที่ว่า ใครแพ้แต่งหญิงอะครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่า story นิดนึงนะฮะ คือน้องน้องเขาแบบ คือผมซ้อมอยู่ใช่ปะแล้วน้องเขาก็เข้ามาดูอะแล้วเขาก็แบบโอ้พี่นัทยิงไม่โดนเลยคือเขาหยามผมมากเลยทั้งที่ผมแบบเทพมาแชลอะทุกคน เออ ใครแพ้แต่งหญิงนะครับเดี๋ยวรอรอดูเลยรอดูเลยว่า
อาตะลือจริง
Nutsamma หรือว่าน้องฟุกจะแต่งหญิงนะทุกคนนะ
ไม่เคยหวั่นอยู่แล้วไง
เออ อุ้ย โอ้ย
อุ้ยหนึ่งคิวอุ้ย
เอาใหม่ เอาใหม่ โดน เออ เอาคืนแล้ว เอาคืนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> เดี๋ยว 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 เราต้องเข้าหัวทุกคน เราไปโดนตัวแพ้
ได้เหรอผมรอพี่อยู่เลย
<laughs> เอ้ย อ้อโดนหัว เต็มหัว เย่แน่ๆ เออ
ไม่โดนโอ้
อุ้ย
อุ้ย
เออ
โอ้ยิงไม่โดนโอ้ อุ้ยอะไรอ่ะไม่โดนนัดเดียวตลอด กูตายกูตายแน่ๆ
นัดนัดเดียวตาย
เฮ้ยแขนโผล่ เฮ้ย
ตาท้ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูน้องฟุกเลยว่าจะน่ารักขนาดไหน คือแบบอุ๊ย อุ๊ย
กูเตะ
เรียบร้อย
เต่งหญิงไปเลยสีขาวหญิงหญิงหญิงไปเลยสีขาวเต่งหญิงไปเลยสีขาว
ทุกคนครับมานู่นแล้วมานู่นแล้ว เฮ้ย แต่งหญิงมาจริงด้วยแต่ใครจะคิดว่าแต่งโคตรเต็มเลยเอ้า ตอนแรกผมนึกว่าแต่งผู้หญิงธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงกันครับทุกคนเนี่ยครับโฉมหน้าผู้แพ้ทุกคนดูดิ คือแบบอยู่ดีไม่ว่าดีก็มาท้าผมแข่งหนึ่งหนึ่งอะครับทุกคนเขาก็ต้องแบบยอมรับชะตากรรมอะครับ แล้วรู้ปะคือจะให้มาแต่งหญิงเดินเฉยๆมันก็ไม่ได้เว้ยมันต้องมีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้นะครับผม คือวันเนี้ย ผมไม่ได้คิดมาไว้ก่อนหรอกคืออันนี้เพิ่งคิดสดเลยนะฮะเพราะเห็นนางแต่งเป็นตัวละครไรเดนจาก Genshin Impact นะทุกคนนะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้นะครับบทลงโทษของเรานะครับในสามสถานที่ครับทุกคน จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอดูกันเลยฮะแต่ว่าตอนเนี้ยคือ ก็บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยสักคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนก็ได้ครับผมทุกคน ที่แรกครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับแต่ว่า เรายังขาดสิ่งหนึ่งครับทุกคนนั่นก็คือการที่จะกินอาหารให้อร่อยนะครับจะต้องมีการร่ายมนต์ครับเพื่อให้อาหารอร่อย
อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะมาให้ท่านเรเดนร่ายมนต์กันดีกว่าทุกคน
น้ำไปเกลียดเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
อ่า กูท้อว่ะแม่
<laughs>
โอ้ยชีคือหน้าดิเว้ยเว้ยดีม
ยังมันไม่สุดอ่ะมันต้องสุดกว่านี้ต้อง
ใส่สุดเลย
ต้องใส่สุดเลยมันถึงจะอร่อย
อ่าโอ้ยชีคือหน้าดิเว้ยเว้ยดีม ไอ้กูท้อว่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอดูครับ มันจะต้องมีแน่นอนครับบทลงโทษของเรา เดี๋ยวจะต้องเริ่มเร็วๆนี้แน่นอนรอดูเลยฮะทุกคน นี่ทุกคนความสนุกเล็กๆน้อยๆฮะ เหลืออยู่สามคนกับไก่สามชิ้นนะครับแล้วจะมาดูกันว่าใครจะโดนวาซาบินะครับมีมีคนเดียวที่จะโดนวาซาบิอย่ามาแอบมองนะ
เหี้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
นิดเดียวนิดเดียวป้ายนิดเดียวป้ายไม่เยอะป้ายไม่เยอะ
เลือกเลย
นิดเดียว
เพราะกูไม่เห็น หลับตาเลือก
ให้หลับตาเลือกอันนี้บอกคนไม่ออก
เลือก
มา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 
น้อย
โอ้น้อยออกกันโอ้น้อยออก
เออเออ
อ่า
เลือก
เลือกก่อนเลือกก่อนเลือกแต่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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคีบนะ
อย่าเพิ่งกิน
จำจี้มาเสือปอบแตก
อันนี้แล้วกัน
โอเคโอเคอ่ะ ของชุบ
เออแล้วล่ะ
อ่ะ
เออเลือกอันไหน
อุ้ยเหี้ยละ
โอเค
โอนได้ไหน
อันสามอันสาม
อันนี้พี่
โอเคใส่ปากพร้อมกันนะ
อันแน่
เอา
เอา
อ่ะ
โอเคว่าได้ไหมเนี่ย
อ่ะเอาดิ สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อืมกลมกลม อร่อยเหมือนกันเนี่ย
ใครโดนใครโดน
มึงจะ กูว่า
ฮะ
ว่าพี่นาใส่ทุกคนแต่ว่า
มึงอะโดน
โลอะโดน
ไม่รู้สึกเลยนะเว้ย รู้สึกแค่นิดเดียว
มันจะบีบปอบ แบบบีเข้าไปเลย
กินได้อร่อย กินได้อะ
มึงเห็นมึงแดกน้ำด้วย
เก็บลงอยู่
กูเคี้ยวอยู่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
โอเคครับทุกคนที่นี่คือสถานที่ที่สองนะครับที่เราจะถ่ายคอนเทนต์กันนั่นก็คือ Sky Deck นะครับผมซึ่งบทลงโทษของที่นี่นะครับเราจะให้ท่านไรเดนสุดสวยของเรานั่นเองนะครับไปเดินถามแบบ ชาวบ้านชนบทธรรมดาครับว่าอากาศวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอชาวบ้านคนแรกนะครับเป็น เอ็น พี ซี ที่กำลังส่องกล้องมองหาอะไรสักอย่างอยู่นะครับผม
แล้วทำอะไรอยู่น่ะ
กำลังส่องกล้องอยู่
ส่องดูนก
ส่องสาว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 
เอาละทุกคนถึงบทลงโทษสุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือ game center นะครับพร้อมไหมพร้อมไหม <laughs> อันนี้คือให้ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเต้นนะครับผมก็เลยชุดนี้มันจะสะดวกกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเป็นคลิปทำโทษน้องชายนะครับที่แบบบังอาจมาท้าผมสู้อะครับทุกคนอืมเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้รู้สึกยังไงมั่งที่แบบท้าพี่สู้แล้วเราแพ้แล้วเราต้องมาแต่งตัวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ไหม ได้ป่ะไม่ไหวละอยากกลับบ้าน
รอบหน้ายังจะกล้าท้าพี่แข่งอีกหรือเปล่า
มาเถอะชิวๆชิวๆ
อ่า ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับยอดดูหรือยอดอะไรก็ตามรวมกันถึงพันนะครับผมอาจจะมี อี พี สองนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมตอนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย